ก่อนอื่นที่เราจะไปเล่ากันเนี่ย เราก็ต้องมา พูดคำนี้ก่อนก็คือขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง Pang Ping เหมือนเดิม นะวันนี้ขออนุญาตกินน้ำแป๊บวันนี้เราก็จะมาคุยกันนะทุกคนเพราะว่า <coughs> ก่อนที่เราจะไปเล่น Valorant เนี่ยจริงๆเราก็ไม่ได้เล่น Valorant มานานแล้วนะแบบ ล่าสุดที่เกี่ยวกับ Valorant ก็คือคลิปไฮไลท์ผมไปผมก็ใช้เวลาอัดมาเป็นชาติเลยนะทุกคนกว่า จะไฮไลท์เอาสไลด์ผมเต็มมาจากผมผมใส่ไว้ในไดอีอ่ะไดอีแม่งแดงแป๊ดเลย ทีนี้เราจะมาคุยกันนะครับก็คือคลิปนี้คงจะเป็นคลิปที่ลงวันที่สองพฤษภาคม เพราะว่ามันเรียกมันเรียกว่าวันอะไรวันศุกร์อ่าคลิปนี้จะลงวันศุกร์แต่ผมอัดวันพฤหัสเพราะว่าวันศุกร์เนี่ยผมไม่อยู่บ้านนะผมจะไป ผมจะไม่อยู่บ้านวันศุกร์ถึงวันพฤหัสไม่ก็ศุกร์นะฮะก็คือวันที่แปดไม่ก็วันที่เก้าของ เดือนนี้ก็คือผมไม่อยู่บ้านเจ็ดวันนั่นแหละอืมเพราะว่าผมไปต่างจังหวัดนะทุกคนก็ถ้าเกิดผมมีเอ่อกล้องที่แบบไม่ดีมากแบบว่าเออพอถ่ายแล้วแบบมันมีไมค์ในตัวอะไรเงี้ยที่แบบเออพอฟังออกฟังได้เดี๋ยวผมจะอัดมาให้ทุกคนนะ มาได้ชมกันว่าเออเจ็ดวันที่ผมไม่อยู่บ้านเนี่ยผมไปทำอะไรมาแบบแบบไปเล่นเกมอะไรนู่นนี่นั่นที่นู่นหรือเปล่าแต่ไม่แน่ผมอาจจะทำคลิปเอ่อต่างจังหวัดที่นู่นเลยเพราะที่นู่นมีคอมนะถ้าเกิดไม่แน่ก็อาจจะตัดที่นู่นแล้วก็ลงที่นู่นเลย ถ้าเป็นไปได้นะแต่ว่าผมก็จะทำดองๆไว้ที่บ้านก่อนแล้วกันนะจะได้แบบไอ้นี่จริงๆผมก็ไม่อยากไปหรอกจริงๆก็อยากไปแหละแต่ว่ามันไม่มีคลิปลงเข้าใจไหมเออถ้าไปที่นู่นอ่ะ stream อ่ะมันก็ไม่ได้เพราะว่า พอ stream แล้วมันไม่ค่อยได้เท่าไหร่ทำคลิปดีกว่านะฮะถามว่าทำไมผมถึงมาเล่น Valo เพราะว่า <laughs> มันตัดง่ายดิ <laughs> ยอกยอกยอกก็คือก็อยากเล่นนะฮะคือผมก็เล่นมาได้สักพักแล้วแล้วก็ยังไม่ได้ warm อะไรเลยคือคือแบบพอเห็นว่าเออพรุ่งนี้มันจะไปเที่ยวแล้วก็ยังไม่ได้จัดกระเป๋าเลย ก็กะว่าเออคลิปนี้เสร็จปุ๊บ ก็จะจัดกระเป๋าจัดเสร็จปุ๊บอาบน้ำก่อนนอนผมก็จะ อัดอีกคลิปหนึ่งเป็นคลิป Valorant แล้วก็นอนเลยนะครับเพราะว่าวันพรุ่งนี้เราต้องไปตั้งแต่บ่ายสองแล้วผมอยากเตรียมพร้อมตั้งแต่เช้าแล้วก็เที่ยงเพื่อให้มันดีๆเสร็จขึ้นรถไปกูก็หลับคารถอยู่ดีส่วน พับ จี นะครับทุกคนถ้าใครอยากดูเนี่ยรอก่อนนะฮะรอผมกลับมาจากที่นู่นก่อนเดี๋ยวเราจะมา เล่นกันแล้วก็เดี๋ยวไปรายงานถ้าเกิดไม่ได้คลิปนะผมจะผมจะมาพูดในคลิปเล่นเกมที่ว่าเออเราไปนู่นเราไปทำอะไรเงี้ยถ้าคนมันอยากฟังอะนะโอเคมาเรามาดูร้านค้ากันก่อนก็จะมีปืน Security Ghost ที่เข้าร้านเรามามี อาร์ จี เอ็กซ์ หนึ่ง หนึ่ง แซด Pro เอา เอา เอาเกมเอ่อ Ghost Recon อืมอันนี้ก็ได้อยู่นะ Ghost Recon เอ่อโอเคซึ่งรหัสนี้ก็เป็นรหัสที่ผมสร้างขึ้นใหม่อ้าวมัน re-rank Play one more เพื่อจะโอเคได้ถ้าเราไปเล่น rank กันเลยดีกว่าครับทุกคน let's go นะไม่ต้องรอชาร์จเริ่มแม่งเลยไม่ต้องวงไม่ต้อง warm ไป เนี่ยเปิดมา rank Gold เหมือนเดิมแล้วเพราะมันบอกว่า one more ซึ่งเปาเนี่ยก็ได้ไปไปโหลดตัว Valorant Hacking จริงอ่ะไม่ได้เจตนาโหลดเต็มๆคือจะไปโหลดตัวของตัวช่วยเล่นเกม Minecraft ผมอยากเล่น Minecraft แต่ว่ามันบอกว่าเออมันสามารถซิงค์ก็ได้ Valorant Hacking ก็ตอนแรกว่าไม่กะโหลดแต่มันขึ้นมาให้โหลดอย่างนี้ก็โหลดโหลดแล้วกันเนี่ยก็มันสามารถดู rank ฝั่งเราได้ว่าเออมี rank อะไรบ้างฝั่งนู้น rank อะไรฝั่งผมก็จะมีโกสามก็คือผม และเราก็เล่นเป็น smoke smoke เหรอได้ Omen ได้ไหม เออจริงๆอ่ะมีคนพี่พีแกบอกว่า ผมไอเปาอ่ะแม่งไม่เหมาะกับเล่น smoke smoke ช้าชิบหายเพราะฉะนั้นถ้าดูคลิปเนี้ยดูไว้เลยนะเดี๋ยว smoke เร็วให้ดูแต่ว่าอาจจะยิงไม่โดนหน่อยนะ ก็คลิปนี้อาจจะไม่ได้เล่นจริงจังมากนะทุกคนก็เล่นแบบว่าเออพอพอยิงยิงคนตายก็พอตอนเนี้ยคือตรงตัวหงหัวก็ได้หมดอะผมไม่ได้เล่นเกมผมไม่ได้เข้าเกมมาสองวันแล้วนะคือแบบมัวแต่นั่งดูคลิปตัวเองเข้าใจไหมทั้งวันอะ กำลังวิเคราะห์ข้อมูลอยู่ไงแล้วถึงค่อยมาเล่นเกมอ๋อวันนี้ก็จะเป็นวันเดียวที่ผมจะต้องทำให้เต็มที่มากกว่าเดิม มามาไหนวะเดี๋ยวผมจะเข้าไป mid ก็แล้วกันเพราะว่า smoke ต้อง มา mid โอเคมันไปนู่นครับทุกคน เราจะต้อง smoke ปึ๊บ เหลือช่องเปล่า โอ้โหเป๊ะ smoke รอครับรอ ทำอะไรไม่ได้มันแพนแล้ว
Last player standing.
เหลือผมคนเดียววะ ได้แค่นี้แหละก็มันได้แค่นี้แหละ <laughs> มันได้ทำอะไรอีกอะ เมื่อกี้ผมไม่ได้ตั้งใจเล่นไงผมมัวแต่คุยกับคนดูอยู่คือไม่ให้คุยอะคืออาจจะเข้ามาก็เข้ามาเลยอะให้คุยหน่อยบลายบางทีให้ยิงแม่งอย่างเดียวก็ไม่ได้ โอเคไม่มา สโมกไอ้เชี่ยพลาดโอ้โหพลาดครั้งใหญ่โทษทีพี่ ไปแล้วกู อ่ะแถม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  บาย โอเคได้ตัวหนึ่งเฉยเลย <laughs> เฉยเลยสวยเพื่อนนั่นแหละ อ่าเปิดเสียงไว้หน่อยเออปกติเวลาผมเล่นผมปิดเสียงตลอดนะเวลาตายอ่ะมันจะได้ตั้งสติมีสมาธิ
One enemy remaining.
ฝั่งนู้นมันมีแรงอะไรบ้างวะเนี่ย มันดูดูยังไงวะ
Last player standing.
เอาวะ ตัวเดียวเพื่อน
Forty-four.
ฟิฟตี้ฟอร์ฟิฟตี้ฟอร์ หลัง สวย นี่ผมลาวแล้วลาวแล้วคิวเลยเนี่ยลาวที่เป็นประเทศใช่ไหมนั่นประเทศเรา เล่นมุกกับใครแล้วกูคุยกับใครเนี่ย ฮะกูคุยกับใครเนี่ยทั้งคลิปเนี่ยกูคุยกับใครนะสี่สามสี่นาทีที่กูคุยกับใครเนี่ยเดี๋ยวผมว่าเดี๋ยวผมจะไปหาหมอทุกคน ไปเช็คหน่อยว่าเออสมองผมมันมีปัญหาหรือเปล่า ทางจิตใจอะไรเงี้ย มันมีปัญหาหรือเปล่าเดี๋ยวผมจะไปหาหมอดูไปตรวจเช็ค เออร่างกายผมมันผิดปกติคุยคนเดียวทุกวันเลยช่วงเนี้ย สะดุ้งหมดเลย เอาเด็เพื่อนสุกอู้ เจ็ด โอ้ตกใจนึกว่าแม่งคนอื่น
Weapon here.
ไม่ควรเดินนะเพื่อน
Wall raised.
Last player standing.
อืม timing อืมซิ่งยิงแต่มึงยิงช้าไปเพื่อนยิงช้าไปไม่เป็นไรเพื่อน เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ถ้าแม่งโดนหัว smoke เมื่อกี้นี้นะแม่งโคตรเวอร์เลย What the เอ้า ทำไมเป็นกู โอ้โหแฟดเต็มหน้าเพื่อนเลยเมื่อกี้เนี้ย โอ้สวยเพื่อน สวยเพื่อน ไม่ตายก็บุญแล้วจังหวะนี้
Spike planted.
สวย เพื่อน
Last player standing. Long.
สวยเพื่อน แต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมันมันยังไม่มันยังไม่ใช่ rank จริงถ้าถ้าเป็น rank จริงนี่กู defeat อีกแล้วเนี่ย ทั้งวี่ทั้งวันอ่ะแดงตะบี้ตะบันอ่ะแดงไม่รู้จะแดงไงละแดงก่อนกูไปเที่ยวด้วยมั้งเนี่ย
You should run.
One enemy remaining.
นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวขอโทษจริง นิดเดียวนิดเดียวเพื่อน สวย
Spike down A.
ไม่โดนเลยวะ
One enemy remaining.
สวย สติงเจอร์มา บาย มันหายไปไหนวะเมื่อกี้กูยังเห็นอยู่เลย สวย
Stand your ground. You're dead.
Bro กูว่ามันต้องโดนบ้างอะที่กูยิงไปอะ
One enemy remaining.
มันต้องมีโดนบ้างอะที่กูยิงไปอะรอรอรอดูกูว่ามันต้องมีโดนบ้างอะ กูว่ามันต้องมีโดนบ้างอะ
I feel the strain. Block it out, Omen.
โหไปเลยเพื่อนชีวิตมันจะดีขึ้น เผื่อเพื่อนเป็นกูกูก็ตายเพื่อน
Shadows traveling.
Reloading.
Cover going out.
Someone's deep. Careful now. Reloading. Joke's over! You're dead!
Enemy spotted B.
Cover going out.
Or die!
Three killed.
One enemy remaining.
A mandatory break for your globe.
ต้องงี้ดิวะมันต้องงี้ดิวะโอ้โหสตินี่มันมันทำกันได้อยู่แล้วแต่สตังค์เนี่ย ลำบากหน่อย ช่วงนี้เศรษฐกิจก็ไม่ค่อยจะดี งานการอันนี้ก็ไม่ค่อยจะแบน ซาแบงซาแบงอยู่ที่บ้าน <sighs> เราต้องจินตนาการเยอะๆทุกคนจินตนาการว่าเราเป็นคนที่เก็บเอดนะฮะแล้วการจินตนาการพอเราจินตนาการว่าเราเก็บเอดปุ๊บเราจะมีความสุขนะทุกคน
Stealing sight.
Enemy spotted B.
Cover going out.
Enemy spotted B. Healing. Reloading.
One enemy remaining.
ขอโทษฟินิกซ์กูผิดจริงๆเมื่อกี้เนี่ย กูขอโทษเลย
Last round.
last round แล้วต้องใช้ ulti แล้วว่ะผมใช้ ulti โอเมนไม่ค่อยจะเป็นด้วยสิ
One enemy remaining.
Going up.
สวย ทำไปทำไม คือ จะแย่งทำไมฮะเศษเอามาให้เอามาให้เราดีกว่าปะ ฮะถูกปะ เอามาให้เราดีกว่า พูดตรงๆเลย
Last player standing.
โทษทีเพื่อน
One enemy remaining.
อู้
This is what I trained.
ว้าว โหดเกินเราจะมาลองเล่นปืนที่เราแบบเคยจะยิงไม่เคยจะโดนอ่ะก็คือปืนนี้ไอ้ Sheriff เนี่ยไอ้ปืนนี้เล่นทีไรไม่เคยจะโดนอ่ะ คือเล่นเนี่ยไอ้ปืนเนี้ยเล่นทีไรไม่เคยจะยิงโดนหรอกไอ้ Sheriff เนี่ย เข้าไงดีวะเพื่อน บอกกูกูเข้าใจที
Here. Cover going out.
Watch your eyes. Joke's over. You're dead.
Shadows traveling.
Rotate rotate ไปเพื่อน move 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 ดูเอลไม่สั่งเดี๋ยวกูสั่งเอง <laughs> เดี๋ยวเอลไม่สั่งเดี๋ยวกูสั่งเอง เอาอะไรดีข้าวผัดกุ้งหรืออะไรดี สมองแล้วเพื่อนโอเค มันเห็นอีก เวนเอ้ย สวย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  น่าทำ fake rotate ว่ะ ก็คือ rotate ปลอมอ่ะ อ้าวเรียบร้อย หมดตี้ <laughs> โคตรมีความสุขเลยว่ะ ง่ายๆคือตัวที่คมอ่ะแม่งไม่มีสักตัวเว้ย นะเจอใครยิงแม่งคนนั้นแหละ แล้วยิงให้มันตายเข้าใจป่ะ ยิงให้มันตายเล็งและยิง you know สโมกนะ เฮ้ย แฟงแฟงแฟงวันแฟง
Standing.
ไม่ได้เพิ่ม กูกูผิดเองกูผิดเอง สวยต้องอย่างนี้
You should run. Spike down B.
โอ้โหพลาดเองว่ะ ไม่เป็นไรเพื่อนไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร ก็ถือว่าเมื่อกี้เราทำได้ดีนะทุกคน ผมไปที่ผมด้วยแหละ เมื่อกี้ผม smoke ผิด ผมไป smoke ทางตรงนั้นแล้วเพื่อนมันก็เข้ายาก พอผม smoke ข้างบนแล้วก็ smoke ทาง mid ปุ๊บ เพื่อนก็กล้าเข้ากัน ดูเอลกล้าเข้าซ้ายหน่อย ไม่บุกกูบุกเอง ดูเอลไม่บุกกูบุกเอง โอเคกูเข้าใจเหตุผลแล้วทำไมดูเอลไม่บุก
Spike down A. One enemy remaining.
ปืน
Last player standing.
ไม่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  เกือบแล้วเกือบแล้วเกือบ
Enemy spotted A.
กูจะตายเพื่อน
Joke's over! You're dead!
ไม่น่าเดินยิงเลยอ่ะ ไม่ใช่น่าน่าเดินยิง กูเดินยิงเมื่อกี้เนี้ย
Enemy spotted A.
Cover going out. Can't come.
One suppressed.
เกือบตายเย็ดโต้ เอาดิ ไม่พลิกไม่พลิก
One enemy remaining.
สวย Yes Yeah Let's go man นี่ผิดที่กูหรือผิดที่มึงเนี่ย Eighteen eighteen
Duty is not over. Enemy down. Cool.
เข้า site ไปเลยเพื่อน ไม่ต้องกลัวเข้าไปยิงยิงยิงเลยไล่ยิงเลยเออแหละไล่ยิงเลย คุ้มกันเพื่อนไว้เออไล่ยิงไล่ยิงนั่นแหละยิง โดนยิงโดน
One enemy remaining.
ยิงโดนข้างบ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 นยิงโดนยิงโดนเออเออ โอ้โหไอ้เหี้ยโอ้โหยังไงตัวเดียวมึงแพ้นะถ้ามึงแพ้นะถ้ามึงแพ้นะ
Last player standing.
What the
Bro, are you shooting it, man? What do you do? มึงยิงเหี้ยมึงเนี่ยเจ็ดไอ้คุย เล่นหาแม่มึงอะโอเคเหี้ยเออ
Clutch.
ไอ้คุย คุยยิงหลายแม็ดแล้วยิงไม่ โดนไอ้เหี้ยไอ้ฟรีไฟเป็นล็อกเป้าไอ้เออ
Defenders win.
เหี้ย
โอ้ยชอบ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  โอ้ เอ็ม วี พี ถ่ายรูปไปที่ระลึกก่อน อ่าถ่ายรูปไปที่ระลึกเออ เอ็ม วี พี เราต้องถ่ายรูปทุกครั้งเวลาที่เราเป็น the แบกนะเป็นที่ระลึกเพราะปกติกูก็ไม่ได้แบกอยู่แล้ว